ผ่านหัวข่าววันนี้ พม.เยียวยากลุ่มเปราะบาง โอนครั้งเดียว สามพัน บาท ไม่เกิน ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ แหล่งข่าวจากเพจ เฟซบุ๊ก จุติไกรฤกษ์ รมว.พัฒนาสังคม โพสต์ว่าการประชุมครม.เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อนุมัติจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า เดือนละ หนึ่งพัน บาท เป็นระยะเวลา สาม เดือน ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม หกสาม รวมเป็นเงิน สามพัน บาท โดยจะจ่ายเงินรวดเดียว สาม เดือน กำหนดวันโอนเงินไม่เกินวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ สำหรับกลุ่มเปราะบางทั้งสามกลุ่มมีจำนวนทั้งสิ้น หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ประกอบด้วย เด็กที่ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก ราย ผู้สูงอายุที่ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ สี่ล้านห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบหก ราย และคนพิการที่มีบัตรประจำตัวคนพิการจำนวน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า ราย ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์หรือมีข้อสงสัยสามารถสอบถามที่สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด พมจ.ทุกจังหวัดหรือศูนย์ช่วยเหลือสังคมสายด่วน พม.โทร หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ บริการฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ